คนใกล้ตัวใครที่ติดสุรานะครับชอบดื่มเหล้าดื่มสุราคนเดียวเป็นประจำแล้วก็เก็บตัวต้องระวังนะครับเพราะว่าอาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าแล้วก็ฆ่าตัวตายได้คุณธวัชชัยกุศลครับจากสายด่วนเพื่อการเลิกสุราและการเสพติด1413จะมาอธิบายเรื่องนี้ให้เราฟังครับ
สำหรับคนที่ดื่มเหล้าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราดื่มเหล้ามันทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นสารในสมองมันก็หลั่งสารออกมาเนี่ยได้มีความสุขมากขึ้นแต่พอเราดื่มไปนานๆเนี่ยไอสารความสุขเนี่ยพอมันพร่องลงปั๊บเนี่ยความสุขที่เกิดขึ้นจากการดื่มมันน้อยลงเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนดื่มเหล้าไปนานๆทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าหรือคนที่มีภาวะซึมเศร้านะแล้วใช้สุราเข้ามาเพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่า alert รู้สึกมีความสุขจากการดื่มแต่ในขณะที่ดื่มกันไปดื่มกันมาเนี่ยมันเกิดภาวะสมองดื้อเหล้าสุดท้ายแล้วก็เป็นโรคเขาเรียกว่าโรคทางจิตหรือโรคจิตเวชเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีภาวะของอาจจะมีหูแว่วประสาทหลอนและเกิดการภาวะฆ่าตัวตายก็ได้อีกเหมือนกัน การมีเพื่อนหรือว่าการเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญไอ้การดื่มเหล้าทำให้ติดเหล้าเนี่ยส่วนใหญ่มันอาจจะมีเรื่องของภาวะเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนในครอบครัวรู้ก็เปลี่ยนตัวเองโดยการที่จะเหมือนกับชวนเขาคุยหรือว่าชวนทำกิจกรรมสิ่งอื่นทดแทนอย่าเพิ่งคุยเรื่องของเหล้าและให้ไปเลิกเหล้าเพราะว่ามันเหมือนกับเด็กที่ได้ขนมมาครับเราอยู่ดีเราไปบอกว่ากินขนมแล้วฟันผุเนี่ยเด็กไม่เข้าใจหรอกครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันทำให้เขามีความสุขและเขาก็เป็นสิ่งเดียวที่เขารู้สึกเขาพึ่งพาได้เพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คือผมก็จะบอกว่าให้ความเพื่อนก่อนแล้วส่วนในเรื่องของการเลิกเหล้าก็เป็นเรื่องหน้าของคุณหมอเพราะคุณหมอก็จะมีตัวยาหรือมีตัวช่วย
สำหรับใครที่กังวลนะครับอยากจะเลิกเหล้าหรือว่าอยากให้คนใกล้ตัวเลิกเหล้าหรือว่ารู้สึกว่าคนใกล้ตัวติดเหล้ามากเกินไปกลัวว่าจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าสามารถมาขอคำปรึกษาได้ครับที่หมายเลข1413สายด่วนเพื่อการเลิกสุราและการเสพติดปรึกษาได้ฟรีครับ